สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพระ แรมแปดค่ำ วันพระเป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแห่งการฟัง ฟังธรรม วันศีลแล้วก็ต้องมีธรรมะ วันพระแล้วก็สามารถที่จะล้าง ตัณหา วันธรรมดาก็ล้างอวิชชา ออกจากจิตใจของเรา มองฟ้าแล้วก็เห็นแต่ดวงดาว มองดินเห็นแต่กอหญ้า มองฟ้าก็เห็นแต่ดวงดาว มองดินสิ้นตัณหา มองฟ้าสิ้นราคะ ไม่มีความกำหนัดยินดี เพราะเราพิจารณา อสุภะเสมอไป ฉะนั้นนี้เป็นวันอัฐมีบูชา ตั้งที่พระมหาศาสดาจารย์เจ้า ได้ทรงปรินิพพาน ในวันเพ็ญเดือนหก เรียกว่าวันวิสาขมาส ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน หลังจากวันวิสาขมาสมา เจ็ดวัน เป็นวันแห่งการประชุมเพลิง ประชุมสรีระขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงดับขันธปรินิพพาน ที่เมืองกุสินารา เมืองกุสินารา ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน สำคัญที่ เป็นวันคล้ายวันแห่งประชุม เพลิง เรียกว่าประชุมสรีระสังขารของพระมหาศาสดาจารย์เจ้าที่ได้ทรงปรินิพพาน จากพวกเราไปก็นานแสนนาน ก็เหลือไว้แต่ธรรมกับวินัย นั้น ประวัติโดยย่อ พุทธประวัติเรียกว่าประวัติโดยย่อ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ตั้งแต่ได้ประสูติที่สวนลุมพินีวัน มา เมื่อได้อายุประมาณหกขวบ พระพุทธองค์ก็ได้ทรง ร่ำเรียนศิลปะวิทยาต่างๆ เวลาอายุสิบหกขวบ สิบหกปี พระพุทธองค์เนี่ย พระศาสดาของเราเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ได้แต่งงาน เวลาอายุยี่สิบเก้าปี ก็ออกเนสคมออกบวช อายุสามสิบห้าปี ก็ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัมเป็นสยัมภูตรัสรู้เองโดยชอบ เป็นครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรงจรจาริกไป เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ในโคมคามชนบทต่างๆ รวมทั้งหมดก็ สี่สิบห้า ปี สี่สิบห้า พรรษา ล่วงเลยผ่านมาก็ทั้งหมด ตั้งแต่ประสูติมาก็ แปดสิบ ปีพอดี เมื่อได้ แปดสิบ ปีแล้วก็ทรงปรินิพพาน ก็คือปรินิพพานในเดือน หก วันเพ็ญเดือนหก ตรงกับวันวิสาขามาที่เราได้ศึกษาได้ปฏิบัติ บำเพ็ญ บูชามา หลังจากนั้นก็อีกเจ็ดวัน นะก็ได้ทรง ประชุมเพลิง โดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน ได้นำอรวยสาวกทั้งหลายมากมาย ได้เดินทางมาประชุมเพลิง สรีระของพระมหาศาสดาจารย์เจ้า ของเรา ก็ถือว่าการสิ้นไป แห่ง สังขารและร่างกายของพระผู้มีพระเจ้าของเรา ก็ทำให้พุทธบริษัททั้งหลาย เกิดเศร้าโศก และก็เสียใจ เป็นอย่างยิ่ง เพราะการจากไปของพระผู้มีพระเจ้า ไม่มีวันที่จะหวนกลับ ก็เหลือแต่ธรรมกับวินัยเป็นตัวแทน ของพระผู้มีพระเจ้าเรา ดังนั้นวันนี้สิ่งที่จะได้นำมากล่าว ให้กับเราเราทั้งหลายได้สดับรับฟัง ว่าระลึกถึง สิ่งที่ควรระลึกนะ เรียกว่าคำสั่ง และคำสอน คำสั่งที่มาเป็นวรรค คำสั่งที่มาเป็นตอน คำสอนที่มาเป็นวรรควรรค ให้เราทั้งหลายได้ศึกษา ในวันนี้เรียกว่า หลักสูตรที่เรานำมาอบรม กายวาจาใจของเราให้ มีความ แหลมคมและก็เฉลียวฉลาดยิ่งยิ่งขึ้นไป หลักธรรมนำมาอบรม กายวาจาใจของเราให้มีปัญญาแหลมคม แหลมกว่าลมคมกว่าน้ำ งามกว่าไฟ ไวกว่าอากาศ นั้นคำคำสั่งที่มาเป็น เป็นตอนคำสอนที่มาเป็นวรรคๆที่จะนำมากล่าวในวันนี้ ประการที่หนึ่ง รู้รวมรู้ ศัตรูก็จะหมดไป นี่คือข้อหนึ่ง รู้รวมรู้ศัตรูก็จะหมดไป ประการที่สอง ว่างรวมว่าง เราจะได้วางภาระ ที่เราสวดสาธยายไป จุดรวมจุด สุดสุขทุกข์สู่อมตะ มีอยู่สามข้อ และสามประการ ที่ให้เราได้มาพิจารณาศึกษาปฏิบัติในวันนี้ รู้รวมรู้ศัตรูจะหมดไป ส่วนมากแล้วรู้รวมรู้ ชอบมีศัตรูต่อกันและกัน จึงมีการกินข้าราวี แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ไม่สามารถที่จะ ทำลายศัตรูออกจากดวงใจ ทำลายภัยออกจากดวงจิต ไม่สามารถที่จะดับพิษออกจากมโน ไม่สามารถที่จะทำลายความโง่ ออกจากวิญญาณของเราได้ จึงมีแต่ศัตรูทั่วไป ไม่สามารถที่จะอยู่อย่างความปลอดภัยได้ รู้รวมรู้ศัตรูหมดไป น้ำรวมน้ำเป็นมหาสมุทร รู้รวมรู้ศัตรูหมดไป มันหมายความว่าอะไร รู้รวมรู้นี่ศัตรูที่จะหมดไปได้ ก็ต่อเมื่อเรา เราท่านทั้งหลายได้ทำลาย ซึ่งศัตรูในดวงใจของเรา ที่ทำให้เรานั้น ต้อง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เพราะว่าเป็นศัตรู อันยิ่งใหญ่แห่งการเกิดขึ้นมา ศัตรูแห่งการ เกิดขึ้นมาของมนุษยชาติทั่วไปนั้น หนึ่งก็คือตัณหา สองก็คือราคะ สามก็คือกามฉันทะ สี่ก็คือโมหะ ห้าก็คืออวิชชา มีอยู่ห้าประการที่เป็นศัตรู ในดวงจิต เป็นสนิมในดวงใจ เป็นภัยในมโนของเรา เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะให้ศัตรูเหล่านี้มาเหยียบย่ำซ้ำเติม กายวาจาใจจิตเราก็คงจะไม่หมดพิษ แห่งการเกิดขึ้นมา เราก็คงจะได้รับทุกข์โทษเวทนาไปเรื่อยๆ ไม่สามารถที่จะสิ้นสุดลงได้ นี่คือศัตรูภายในจิตใจของเรา ทำยังไงเราจะสามารถดับตัณหาได้ ทำยังไงเราจะทำราคะของเราให้มันแห้งไปได้ ทำยังไงเราจะทำกามฉันทะความพอใจในกามวัตถุกามกิเลสกามให้มันจืดไปได้ ทำโมหะของเรานั้นให้มันจางไปได้ แม้แต่ทำอวิชชาของเรานั้นให้มันสูญสิ้นออกไปได้ เราต้องมาอาศัยศึกษาภาวนาปฏิบัติ ความสั่งที่มันเป็นตอนคำสอนที่มาเป็นวรรคๆ อบรมกายใจของเรานั้นให้เกิดความชำนาญต่อธรรมต่อวินัย ในคำสั่งและในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราที่ได้ทรงตรัสประกาศไว้ดีแล้ว อันสิ่งที่จะทำให้เราสามารถหมดศัตรูได้ ความรู้ที่มันหมดศัตรู หนึ่ง เรียกว่าอมตะ สอง เรียกว่าอมรณะ สาม เรียกว่านิพพานะ สี่ เรียกว่านิ โลกุตระ ทั้งสี่ประการนี้จะให้เราหมดศัตรู ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนๆก็ตาม ศัตรูภายในก็จะสิ้นไป ศัตรูภายนอกก็จะหมดไป ไม่มีใครที่จะมาทำลายย่ำยีจิตใจกายใจของเราได้เลย ถ้าเราเราท่านทั้งหลายสามารถสร้างอมตะเกิดขึ้นมา สามารถสร้างอมรณะแห่งการไม่ตายเกิดขึ้นมา สามารถเราสร้างโลกุตระขึ้นมาได้ นิพพานะขึ้นมาได้ จะไม่มีศัตรูเบียดเบียนตนเอง จะไม่มีศัตรูเบียดเบียนทั้งผู้อื่นได้ นี่คือความหมายที่เราได้อุบัติเกิดขึ้นมา เมื่อเรามีความรู้ เราจะไม่สามารถเป็นศัตรูทั้งตนเอง และก็บุคคลอื่นได้ เพราะว่าเราอยู่ร่วมกับศัตรู เราอยู่ร่วมกับคนรู้มากๆมีศัตรู อยู่ไปนานๆ ก็ไม่มีความหมายอะไร ถ้าเราอยู่กับคนรู้ แต่มีแต่สร้างศัตรูซึ่งกันและกัน มันไม่ได้สร้างความสุขความสงบร่มเย็นให้กับชีวิตกายใจกับโลกอะไร สู้พระอาทิตย์ไม่ได้ สู้พระจันทร์ไม่ได้ สู้แห่งแสงดวงดาวไม่ได้ แม้จะมีความรู้ล้นฟ้าปัญญาเหนือแผ่นดินก็ตาม แต่ถ้าเราเกิดขึ้นมาสร้างโลกนี้ให้มีความเดือดร้อน มันก็มีประโยชน์ไม่มีความหมาย ไม่มีสาระแก่นสารอะไร แห่งความรู้นั้นที่เราได้มา แต่ความรู้แม้แต่เพียงน้อยนิด สามารถทำโลกนี้ให้เกิดความสงบ ให้เกิดความสงัด ให้เกิดความสว่างได้ แม้แต่ความรู้น้อยนิดเหมือนกับแสงสว่างเพียงแค่หิ่งห้อยก็ตาม มันก็ยังให้แสงสว่างกับโลก ไม่มีพิษมีภัยกับใครได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่มาปรารภในวันนี้ข้อที่หนึ่ง เรียกว่ารู้รวมรู้ศัตรูก็จะหมดไป ศัตรูน้อย ความรู้น้อยความรู้มากก็ตาม เมื่อเราสามารถทำลายศัตรูได้ นั่นแหละคือสาระแห่งความรู้แห่งการเกิดขึ้นมา เรียนน้อยไม่เป็นภัย เรียนใหญ่ก็ไม่เป็นพิษ แม้เรียนแต่น้อยนิดรู้น้อยนิด ก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นปลอดภัย รู้น้อยก็ไม่ลำบาก รู้มากก็ไม่รำคาญ แม้เรารู้พอปานกลางไปนิพพานก็ยังดีกว่าไปนรก อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ในส่วนข้อที่สองนี้ ว่างรวมว่าง สามารถที่จะวางภาระได้ ถ้าเราสามารถ รวมว่างความว่าง ว่างรวมว่าง วางภาระลงได้ ภาราเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนื้อ ถ้าบุคคลใดใครก็ตาม ว่าง รวมว่างได้ เราก็จะเบา ไม่จะเป็นภาระ ต่อการยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไป ในขันธ์ห้าของเรา ตั้งแต่รูปเวทนา สัญญาสังขาร แม้แต่วิญญาณก็ตาม ถ้าเรามองด้วยสติ เรามองด้วยปัญญา เรามองด้วย คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตักเตือนลงมา เราจะเห็นขันธ์ห้าของเรานั้นเป็นของว่าง และก็เป็นของศูนย์ สุญญโตโลวิ สุญญโตโลเกอวิคสุ ดูก่อนโมคคัลลา เธอจงมองโลกนี้ให้เป็นของว่างของศูนย์ เมื่อเธอมองเห็นเป็นของว่างของศูนย์ ด้วยสติแล้ว มัจจุราชจะมองไม่เห็นเธอ นี่คือพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ กับโมคคัลลา เพราะว่าโมคคัลลานี่สำคัญตนว่าตนเองรู้ตนเองฉลาด ตนเองเป็นผู้สามารถอย่างยิ่ง ใน มานับใน มานพทั้งหกมาทั้งสิบหกคน อันนี้ก็คือ ว่างรวมว่าง เราสามารถจะวางภาระได้ แต่ถ้าเรามองโลกนี้ ไม่เป็นของว่าง เราก็จะได้รับภาระ เราก็จะได้แบกภาระ เราจะได้ยึดในภาระแห่งขันธ์ห้านี้ไปเรื่อยๆ ไม่สามารถที่จะปลงปลดปล่อย ไม่สามารถที่จะลอยหลุดหล่น จากความ ยึดมั่นถือมั่นได้ด้วยอุปทานในขันธ์ห้า เราก็จะหนักต่อไป เมื่อเราไม่สามารถที่จะวางลงได้ เราก็ต้องยึดถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อยๆ ไม่สามารถที่จะวางภาระ เหล่านี้ไปได้ นี้เป็นข้อที่สอง ในส่วนข้อที่สาม จุดรวมจุด สุดสุขทุกข์สู่อมตะ จุดอะไรก็ตาม จุดเล็กๆน้อยๆที่เรา รวมกันได้ ไม่ว่าจุดทางตา ไม่ว่าจุดทางหู จมูกลิ้นกายใจของเราก็ตาม แต่ละจุดละจุดนี่ ถ้าเราไม่มีสติมีปัญญา คุ้มครองรักษาไม่สังวรดีแล้ว อาจจะไม่สามารถ จะทำ จะทำให้ชาติจบ ทำภพให้สิ้น ทำทุกข์ให้หมดไปได้ ดังนั้นแต่ละจุดละจุดนี่เป็นจุดที่สำคัญ ตาของเราก็สำคัญ หูของเราก็สำคัญ ดูแล้วก็เกิดศัตรู ฟังแล้วก็เกิด ฟังแล้วก็ทำให้เรานั้นเกิด ความกำหนัดแล้วก็ยินดี จึงไม่สามารถที่จะสิ้นออกจากสุขทุกข์ไปได้เลย ดังนั้นถ้าเราเราทั้งหลาย ถ้ามีสติแล้วก็มีปัญญา สามารถดูได้ ฟังได้ ดูฟังถูกรู้ด้วยสติด้วยปัญญา ก็จะไม่เกิดทุกข์เกิดทรมานอีกต่อไปในวัฏสงสาร ก็จะสามารถจุดรวมจุด สามารถที่จะสุด ซึ่งทุกข์สุขและทุกข์สู่อมตะได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่นำมากล่าว ในวันนี้ให้เราเราทั้งหลายได้ศึกษา มีอยู่สามข้อสามประการด้วยกัน รู้รวมรู้ ศัตรูก็จะหมดไป ว่างรวมว่าง เราก็จะวางภาระได้ จุดรวมจุดก็จะสามารถ สุดสุขทุกข์สู่อมตะได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่นำมากล่าว ในวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ท้ายสุดนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง พระอริยสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็น จงได้อำนวยอวยชัยให้เราเราทั้งหลาย ได้สามารถมีปัญญาองอาจในการเฉลียวฉลาดรู้ธาตุตามความเป็นจริง จนสามารถปล่อยวางในขันธ์ธาตุได้ตามเจตนาหมาย สามารถเข้าถึงสู่อมตะมหานิพพานได้ โดยธนาการทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ